สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการภาษาไทยภาษาชาติวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
นักร้อง
การที่ศิลปินผู้ขับร้องร้องเพลงได้อย่างถูกต้องตามหลักของภาษาไทยแล้ว ยังสามารถนำมาเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นต้นแบบเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่สามารถทำให้เยาวชนได้นำไปปฏิบัติตามและสืบทอดต่อๆกันมา ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นชาติไทยและเรามีภาษาไทยของเราเองนะคะ ดังที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชดำรัสเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ทรงมีรับสั่งว่าเราโชคดีที่มีภาษาไทยเป็นของตนเอง ดังนั้นนะคะ อยากจะขอให้ทุกๆท่านให้ศิลปินผู้ขับร้องทุกๆท่าน ให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบทอดและนำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างและเป็นวัฒนธรรมของชาติไทยสืบต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับการเป็นนักร้องที่ดีนอกจากจะต้องสร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้ฟังแล้วจะต้องออกเสียงได้ชัดเจนและถูกต้องตามหลักของภาษาไทยด้วยนะครับวันนี้เวลาสำหรับรายการภาษาไทยภาษาชาติหมดลงแล้วครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ